ไป ลุย
อ่ะโมจ๋าเห็นล่าสุดที่เราโพสต์
ค่ะ
ในไอจีเรื่องที่แบบอะไรเป็น
เออเราได้รับการเคลียร์หรือยังได้รับการติดต่อมาหรือเปล่า
ข้อความของทนายอะไรยังไง
ก็ในกรณีของ ที่โมได้โพสต์ IG ค่ะเกี่ยวกับเรื่องที่โมได้ให้พี่ทนายนะคะได้ยื่นโนติสไปที่ ทีวีพูค่ะเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยโมเองกับทีวีพูนะคะมีความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างรักกันแล้วก็เป็นมิตรภาพอันดีต่อกันมาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่สมัยโมแบบเข้าวงการใหม่ๆนะคะก็คือ ทีวีพูหรือว่าพี่ติ๋มเนี่ยกับพ่อโมเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันแล้วก็มีความกันเองต่อกันแล้วก็โมเองก็ค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าค่อนข้างสนิทกับพี่ติ๋มและรักใคร่กันพอสมควรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ <coughs> เมื่อนานมาแล้วหลายปีมาแล้วอะค่ะมันจะมีข่าวโมอยู่ข่าวหนึ่งซึ่งออกมาจากสำนักนี้แต่ว่าอาจจะด้วยความที่พี่ติ๋มอาจจะไม่ได้ทราบว่าการทำงานขององค์กรเนี่ย อาจจะไม่ได้ตรวจทานทั้งหมดในการนำเสนอข่าวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยมีข้อผิดพลาดที่มากระทบโมนิดนึง โมก็เลยยกหูหาพี่ติ๋มว่าพี่ติ๋มขามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ขึ้นแล้วโมรู้สึกว่ามันกระทบต่อตัวโมแล้วก็ครอบครัวโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โมก็เลยฝากให้พี่ติ๋มเนี่ย จัดการกับเขาเรียกว่าจัดระบบของการทำงานในองค์กรให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ติ๋มก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่จะดูให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาก็ผ่านไปหลายปีมากๆแล้วค่ะจนทุกวันนี้นะคะจากสำนักที่เป็นหนังสือหลายๆที่ก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆพอมาเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆเนี่ยทีวีพูเองก็จะมี IG ของทีวีพูโดยเฉพาะเหมือนกันเพื่อในการนำเสนอข่าวต่างๆของนักแสดงศิลปินอะไรพวกนี้ค่ะทีนี้เนี่ย พอเวลานำข่าวของโมไปเสนอเนี่ยโมมีความรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยใช้มาตรฐานที่ไม่เท่ากันในการนำเสนอข่าวโมอย่างเช่นนะคะ ที่ยกตัวอย่างได้เห็นได้ง่ายๆก็คือ บางครั้งนำเสนอข่าวโมเนี่ย ใช้การพาดหัวข่าวที่ค่อนข้างรุนแรงอันเนี้ย ตรงนี้เนี่ยโมเจอมาค่อนข้างเยอะแล้วในชีวิตโมก็เลยมีภูมิต้านทานค่อนข้างสูงอะค่ะ เวลาพาดหัวข่าวค่อนข้างแรงเนี่ยโมสามารถออกมาอธิบายหรือว่าออกมาพูดคุยอธิบายเจรจาแล้วก็ สามารถเคลียร์ข้อสงสัยได้ทุกๆอย่างอยู่แล้วถ้าสมมุติว่าโมมีอะไรที่จะเคลียร์แต่ในการที่พาดหัวข่าวเราแรงอย่างเดียวไม่พอแต่ว่ามีการทำโมเสกที่ตาเราเหมือนกับ ทำให้ถูกสงสัยหรือ มันเหมือนเป็นความ ข้องใจของคนอื่นที่เป็นผู้บริโภคหรือว่าคนในครอบครัวที่ได้มาดูเนี่ยรู้สึกว่า มันเกินไปหรือเปล่าที่เราเองเนี่ยไม่ได้ก่อคดีอาชญากรรมเราไม่ได้เป็นฆาตกรหรือว่าเราไม่ได้ไปฆ่าใครแต่ทำไมถึงเลือกปฏิบัติกับเราเหมือนเราเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะ ถูกเปิดเผยหน้าได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะโมรู้สึกว่ามันเป็นการ มันเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะโมก็โอเคมันเกิดมาครั้งหนึ่งในสำหรับโซเชียลของทีวีพูโมก็ได้เตือนลงไปใน IG ของตัวเองก็คือโพสต์เตือนแล้วว่าการทำแบบนี้เนี่ยบางครั้งอย่างกรณีแรกที่เคยเกิดขึ้นนะคะเป็นช่วงที่โมขายเสื้อผ้ามือสองแล้วได้พาดหัวข่าวไปทำนองที่ว่าโมเนี่ยตกอับจนโมไม่มี ข้าวจะกินแล้วก็ต้องใช้การขายเสื้อผ้ามือสองเพื่อแลกข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยโอเคตรงนี้เราอธิบายได้แต่การพาดหน้าพาดตาเราเบลอเราไปทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะโมรู้สึกว่าถ้าพ่อแม่เรามาเห็นหรือลูกสาวเรามาเห็นในอนาคตเนี่ยไม่โอเคโมก็เลยโอเคโพสต์ลงไปว่าการทำแบบนี้เนี่ยนอกจากว่า ความคิดเห็นมุมมองในการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของแม่ค้าแล้วก็กลายเป็นการตกอับเนี่ยโมมีความรู้สึกว่าสังคมเนี่ยค่อนข้างปกป้องตัวโมเองแล้วก็ปกป้องอาชีพของเขาเองด้วยอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าพอหลายๆคนได้มาเสพข่าวก็รู้สึกว่าทำไมการที่เป็นแม่ค้าหรือว่าการที่เราทำมาค้าขายหรือว่าการที่เราดิ้นรนหาช่องทางทำมาหากินเพิ่มเติมขึ้นกลายเป็นความตกอับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโมก็เลยรู้สึกว่าโอเคโมเตือนในฐานะที่เรามีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมาก่อนโมก็ไม่อยากให้มันเป็นประเด็น มากมายไปกว่านี้เพราะฉะนั้นโมก็ ใช้มุมมองของตัวเองด้วยแล้วก็ผู้เสพด้วยว่าการพาดหัวข่าวแบบนี้มันเป็นการบูลลี่กันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเตือนถึงสำนักข่าวหลายๆที่ที่บางครั้งการพาดหัวข่าวอาจจะไปด้อยค่าสำหรับคนบางคนหรือว่าสำหรับบางอาชีพก็อาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจอันนี้เหตุการณ์นี้ผ่านไปคือครั้งแรก ถัดมาเมื่อเร็วๆนี้ครั้งที่สองหลังจากที่โมได้เคยได้ลงเตือนไปแล้วก็ กระทำผิด ซ้ำๆแบบเดิมอีกก็คือมีการพาดหัวข่าวโมในเรื่องของการทำศัลยกรรมซึ่งในเรื่องของการทำศัลยกรรมโมตอบคำถามมาตลอดเวลาทั้งชีวิตเท่าที่โมอยู่ในวงการนี้มาโมไม่เคยปิดบังแล้วก็โมมีความรู้สึกว่าใครๆก็ตามพี่ๆนักข่าวเวลามาทำข่าวโมมักจะได้เนื้อข่าวกลับไปเสมอโมไม่เคยแบบว่าหมกเม็ดหรือว่าจะแบบ มีทริคอะไรมากมายที่จะต้องมาแบบ มาเป็นความลับหรืออะไรอย่างงี้กันเพราะฉะนั้นโมเองก็ค่อนข้างที่จะแฟร์ในการให้พี่ๆนักข่าวทำข่าวแต่ว่า ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมอีกแล้วค่ะ พาดหัวไม่แรงเท่าไหร่แต่ยังพาดหน้าเบลอหน้าเราเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นโมก็เลยรู้สึกว่า อันนี้เป็นครั้งที่3แล้วอะไรเงี้ยค่ะโมก็เลยต้อง ปรึกษาพี่ทีมทนายนิดนึงว่าเราควรจะทำยังไงดีที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับสำนักข่าวทีวีพูเนี่ยไม่แย่ลงไปกว่านี้โมก็เลยส่งหนังสือเป็นโนติสยื่นไปนะคะเพราะว่า หลักๆแล้วโมไม่อยากจะให้ตัวเราเองกับสำนักข่าวมีความสัมพันธ์ที่แย่ลงแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับคนอื่นแล้วก็เรื่องที่สองคือโมไม่อยากให้การปฏิบัติ มาตรฐานที่แตกต่างกันเหล่านี้เนี่ย ดาราคนอื่นหรือศิลปินคนอื่นนักแสดงคนอื่นจะถูกปฏิบัติแบบเดียวกันกับโมโมรู้สึกว่ามันอาจจะก่อความไม่สบายใจให้ศิลปินท่านนั้นก็เป็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าถามว่าโมอยากที่จะดำเนินคดีหรือว่าจะแจ้งความหรือว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหมอันนั้นก็ไม่ใช่จุดประสงค์หลักของโมสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตัวโมเองโมไม่ได้อยากมีศัตรูที่ไหนโมอยากจะอยู่กันแบบเป็นครอบครัวโมอยากจะอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแบบนี้ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นโมก็เลยอยากจะให้พิจารณาถึง สไตล์แล้วก็จุดแข็งในการขายข่าวของแต่ละที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของที่เนี้ยค่ะที่มีประเด็นกับโมอยู่เนี่ยโมอยากจะให้พิจารณาสักนิดนึงว่าบางครั้งการที่ทำแบบนี้นะคะมันอาจจะเป็นผลเสียต่อตัวสำนักข่าวเองหรือไม่ที่คนอื่นเขามีวิจารณญาณในการรับชมข่าวแต่เขาก็สามารถที่จะสรุปในใจของเขาได้เองว่าอะไรมันเป็นอะไรค่ะ
จริงๆโมพอติดต่อไปแล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไร
เคยติดต่อไปเขาก็ให้เหตุผลว่าบางครั้งเนี่ย หัวหน้าองค์กรอาจจะมีงานที่ค่อนข้างยุ่งและค่อนข้างเยอะจนไม่สามารถแบบว่าตรวจทานทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอย่างครอบคลุมได้ซึ่งอันนี้เราเข้าใจค่ะ
อืม
ก็คือเขาคงเหมือนโยนให้คนเขียนไปใช่ไหมคะ
อันไหนนะคะ
เหมือนเขาโยนให้คนเขียนไป
โมเข้าใจว่าผู้บริหารเนี่ยไม่ จะไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับ
อาจจะไม่ได้ลงมาตรงนี้
จะไม่ได้ลงมาในทุกๆแผนกขนาดนั้นนะคะโมเข้าใจว่าแบบนี้นะคะก็จะมีทีมที่ทำโซเชียลมีทีมที่ทำข่าวมีทีมทำคอนเทนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นทีมๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆโมแจ้งไหมว่าต่อจากนี้ไปถ้าจะนำเสนอข่าวเราควรจะนำเสนอแบบไหนหรืออะไรยังไงไหมเคยบอก
ก็โมไม่ได้แนะนำไปว่าจะต้องนำเสนอโมในแบบไหนอะค่ะแต่ว่าโมแค่หวังว่าโนติสที่โมยื่นไปจะทำให้เขาพิจารณาตัวเองได้ว่าเขาควรที่จะปรับปรุงตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราไม่ได้ห้ามว่าไม่ต้องลง ข่าวเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะคือโมแฟร์อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกโมกับพี่ติ๋มค่อนข้างรักกัน เมื่อครั้งหนึ่งในอดีตที่แบบเราโดนแบนพี่ติ๋มก็เป็นคนสั่งว่าไม่แบนโมเพราะว่า เราจะไม่ทำอย่างนั้นกับคนที่รักกันพี่ติ๋มเคยพูดประโยคนี้แต่ทุกวันนี้เหมือนแบบเหมือนหลายๆอย่างค่อนข้างสวนทางอะค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบเราอาจจะต้องแบบ มีการเตือนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เบื้องต้นก็คือเตือนเฉยๆไม่ได้ดำเนินคดีความใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแค่แบบว่าสะกิดนิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะแค่แบบเอ้ยเธอมันแบบมันเริ่มซ้ำๆแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกนะไม่ใช่ฉันไม่รู้สึกแถมอีกอย่างหนึ่งก็คือเธอเองก็จะดูไม่ดีนะอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ
อย่างที่โมบอกว่าโมโดนคนอ่านเข้าใจผิดเขาเข้าใจผิดยังไงบ้างที่เราได้รับ
ค่ะ
feedback มา
อย่างเช่นปกติแล้วเนี่ยข่าวพวกเนี้ยโมจะไม่ค่อยได้เห็นเองหรอกเพราะโมเองก็ไม่ได้ไป follow อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ส่วนใหญ่จะเป็นแบบเฮ้ยพี่ทำไมพี่โดนคาดตาแบบนี้พี่ไปทำอะไรมาแล้วโมจะพอฟังไม่เท่าไหร่แต่พอเห็นตัวเองแล้วมันรู้สึกตกใจมากเพราะว่า โมไม่ได้ขายยาเสพติดนะคะ โมงงมากว่าทำไมโมถึงตกอยู่ในสภาพที่ ถูกคาดตาทั้งที่โมทำอาชีพสุจริตมาตลอดเวลาโมสู้ชีวิตมาตลอดเวลาเลยแต่ถ้ามันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โมจ๋าขออนุญาตถามหน่อยไหมหมายถึงว่า หลายคนก็หลายความคิดเนาะ
ค่ะใช่ใช่
เราอาจจะมองมุมนี้อีกคนก็อาจจะมองว่าแล้วยังไงอะแบบเออ ทำแบบนี้วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้หรออะไรประมาณเนี้ยเหมือนแบบเหมือนหลายคนเขาหลายความคิดใช่ไหมต่างความคิดไปหลายคนก็จะมองว่า
อะไรนะคะ ค่ะค่ะ
แบบนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่โมจะแย้งกับว่าไม่ได้สิมันแบบเหมือน
เหมือน คิดไปเองหรือเปล่า
ฉันเหมือนผิดอะไรอย่างเงี้ยคนก็มองว่าวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้หรออะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ วิพากษ์วิจารณ์ได้ค่ะเพราะว่าในตามเนื้อข่าวเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์เรา100%อยู่แล้วแต่ว่าการใช้รูปภาพเปิดเผยภาพโมไปเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเบลอยังไงเนี่ยหรือจะใช้อักษรย่อยังไงอ่ะก็รู้ว่าเป็นโมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องไป เบลอเพื่อวันหนึ่งในอนาคตถ้าอีสเตอร์โตมาแล้วอีสเตอร์เห็นภาพโมแบบโดนเบลอหน้าโดนโมเสกคาดตาอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้ว ลูกจะรู้สึกว่าเราเป็นแบบ เป็นคนที่เป็นภัยต่อสังคมหรือเปล่าโมไม่อยากให้คนรู้สึกแบบนั้นนะคะ
แล้วหลัง
โมไม่อยากให้คนรู้สึกว่าอยู่ดีวันหนึ่งถ้า search ชื่อโมมาแล้วแบบโมมีข่าวที่เป็นแบบคาดตาเหมือนเป็นคนที่ติดคดีอะค่ะ โมคิดว่าโมดำเนินชีวิตโมมาไม่ได้หลงผิดไปในทางใดทางหนึ่งแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันหนึ่งโมจะมาถูกกระทำแบบที่สองมาตรฐานเนี่ยโมว่า มันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับคนอื่นด้วยค่ะ
แล้วหลังจากที่โพสต์ไปเขาติดต่อมาไหมครับ
ไม่มี feedback อะไรกลับมาเลยค่ะตั้งแต่ส่ง notice ไปนะคะแล้วก็ได้เช็คต้นสายปลายทางแล้วว่า notice เนี้ยก็ได้ถึงที่ออฟฟิศของทางต้นสังกัดนั้นแล้วแต่ว่า ก็ยังไม่มี feedback ใดๆกลับมาค่ะ
หลังจากนี้ถ้าเกิดมันเกิดซ้ำๆขึ้นอีกในที่เดิมๆอย่างเงี้ยค่ะโมจะจัดการอะไรยังไงบ้างคะ
ในอนาคตก็ถ้าจะเกิดขึ้นอีกโมขอ คิดดูก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกจริงๆเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน หนักเบามากน้อยแค่ไหนก็ว่ากันไปตามเหตุผล แต่ณตอนนี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเราก็ควรให้โอกาสเขาค่ะ
แหว่งแหว่ง
ข้างเนี้ยลมพัดพี่มาอยู่ตรงนี้ ย้ายค่ายย้ายค่าย
ตรงนี้หน่อยค่ะพี่ หนึ่งสอง
ย้ายค่ายมาฝั่งนี้แล้วค่ะ ลงขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหนึ่งสอง โอเคขอบคุณค่ะ